I rising thousand times อยากเล่นนารากะว่ะ นี่อยู่กับแมป Custom นะครับผม กับปืน SCAR-L อ่า ในเกมเขาใช้ชื่อ เอ็ม เค สิบเจ็ด นะ ลงมาฟาร์มนิดหน่อยนะครับ ดูกล่องอาวุธดิ ถามว่าทำไม loot แล้วก้มหัวก็ มันจะเวลาเวลา loot อะมันจะ หัวตกแล้ว มันจะโดน headshot ยากขึ้นนะมันจะไม่โดนยิงหน้าครับผมก็เลยก้มหัวไปให้มันโดนหัวเนี่ย <laughs> บอสไม่เกิด ครับมีไหม ปกติมันจะมีคนเกิดนะไม่รู้มีปะ เข้าพื้นที่แคบครับปรับ full auto เสียงวิ่ง ตาย เจ้ามีอาจยับยั้งพลังของ เอ็ม หกสิบสอง ได้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับไม่ต้องรีบ ไม่รู้ว่าเขามี teammate หรือเปล่า ถ้ายังมี scav ป้วนเปี้ยนไม่น่าจะมีคน รอบๆคิดว่านะ ให้ scav มันเป็นเครื่องมือในการ spot คนของเรานะครับ อันนี้ scav เขาไม่ได้ร้องอะไรก็อาจจะไม่มีคน โอ้ เอ็ม พี เจ็ด ปืนปืนดีซะด้วย หืม ถังฟิลเตอร์ <laughs> กี่กิโลหนักนะเนี่ยถังนี้แสนเดียวเก้าช่องแสนเดียว Action เอฟ เอ็กซ์ พอยิงได้อยู่ recoil สี่สิบ ถือว่าสอบตกเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ เอส เอ็ม จี recoil สี่สิบ เนี่ย อันนี้ผมไม่เอาแล้วกัน หนัก อันนี้กุญแจ Military Checkpoint นะครับผม ข้างในเนี่ยก็จะมีกล่องกระสุนสองกล่อง แล้วก็กล่องอาวุธกล่องหนึ่ง ผ่านๆก็แวะมาเปิดนะ มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามีไว้ก็ติดไม้ติดมือไป เจอน้ำนี่ก็กินตลอดเวลานะครับ เพราะว่าผม ผมอัดยาแก้ปวดตลอดเวลาช่วงหลัง มันกลางไวป์แล้วไง มิดไวป์ละ ใช้พวกของไม่ต้องงกละดู scav sniper ไม่มีไป loot ตึกคอมกัน เนี่ยครับ ปั๊มตลอด ยาแก้ปวดสำคัญมากนะ เวลาโดนยิงแล้วหน้ามันจะไม่โยกเลยครับ บางทีหน้าโยกมือสั่นยิงยิงสวนเขาไม่โดน เวลาโดนยิงขาก็ยังวิ่งต่อได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ปั๊มไว้ตลอด ถามว่าผมแนะนำอะไรก็ถ้าไม่อยากเสียตังค์บ่อยก็ไอบูครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากปั๊มน้ำบ่อยก็วาสลีนโกลเด้นสตาร์ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ ของผมผมมองว่าเดี๋ยวเดินเดินไปเจอน้ำก็กินนะครับ มันลดน้ำเยอะก็ไม่เป็นไรมีเสียงปืนไกลๆ นิปเปอร์ ตรงนี้มีมุมนะครับ มาดูได้ เห็นยาวไปถึงนู่นเลย กระโดดขึ้นโต๊ะก็เห็นยาวไปถึงปั๊มยันสะพาน อ่า ท่อนี้หมื่นหนึ่ง ส่วนใหญ่อะผมจะชอบเก็บของที่แบบผมสามารถโยน เอ็น พี ซี ไปได้เลยอะครับ ขาย เอ็น พี ซี ได้สักหมื่นหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไปตั้งกับตลาดอยู่ บางทีขี้เกียจตั้งราคา ความขี้เกียจล้วนๆ อันนี้ชื่อ Usec Stat Key นะครับ ของข้างในก็ไม่มีอะไรมากเลย นิดหน่อย กล่องอาวุธ กล่องเล็กกล่องหนึ่ง เสื้อ เสื้อสองตัวมั้งมันเดินอยู่ข้างนอกอะ
Служивый на! Вали, вали!
<laughs> จุกดีเหลือเกินนะตัวนี้แบบพอยิงแล้วก็เดินขยับไปทางขวา พอเล็งหัวทางขวามันกดนั่ง ไม่อยากเสียกระสุนมากกลายเป็นเสียมากกว่าเดิมนะโอ้โอ้โอ้ผมเห็นอะไรบางอย่าง เตรียมช่องคอนเทนเนอร์ไว้เลย นี่ฮะ มูลชาย สองแสนห้า ผมเอาไว้ส่งกล่องสแคปได้ด้วย อืม เสียงยิงใกล้อยู่ น่าจะในอาคารสักที่ นี่ฮะ Elite ของแพง หมื่นแปด อันนี้ สองหมื่น เก็บ เก็บบ่อยๆ เดี๋ยวก็จำราคาได้ quest quest รายวันล้มเหลว ซี ยู พอได้อยู่อันนี้ โอ้ เอส เอส ดี อันนี้แจ่มเลย สแคปมันร้อง อยู่ในโกดัง ไม่น่าจะเป็นไร เมื่อกี้มีเสียงยิงแถวๆนี้ ไม่ ไม่ชัวร์ว่าน่าจะมีคน เดี๋ยวนี้ถ้าเล่นแบบ Custom อะ ดอมมีปะทะบ้างแหละ แต่ว่าที่ปะทะหนักจริงคือปั๊มเก่านะครับ โอแก๊ส ยิงกันหนักมาก ผมเข้าไปดูของในโกดังน้ำเนี่ย อันนี้เรียกว่าโกดังน้ำนะครับ ของของดีดอปดีอยู่ อยู่อยู่แค่ชั้นตรงนี้แหละ เดินเข้ามาประตูหลังแล้วก็ดูชั้นก็ได้ละ แต่รอบนี้มีคนฟาร์มมาแล้ว เสียงกระโดด เสียงดังมาก เฮ้ย ปืนเก็บเสียงเซมิ วิ่งมาละ มีอีกเหรอ เมื่อกี้เหมือนเขาปะทะกันก่อน ผมว่าผมจะไม่ดันครับ จะนั่งรออย่างเงี้ย เมื่อกี้เสียงปืน ปืนแรกมันเก็บเสียงรัวๆ ผมกลัวจะเป็นพวก อาร์ ดี อะไรเงี้ย รับไม่ไหว อีกอย่างเรามาคนเดียวด้วยต้องรอบคอบนิดนึง รอมาเกือบสองนาทีแล้ว แล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียง scav ร้องทางซ้ายนะครับ มันมี scav ร้องเท่ากับว่าพื้นที่อาจจะเคลียร์นะครับ อาจจะนะ นั่นไง scav เดี๋ยวไปดู loot ทรีคนนี้กันดีกว่า เสียงปืนขยับไปตรงนู้นละ ไกลละ อุ้ย หมวกใบใหญ่ อ๋อ เอส วี ดี เอส วี ดี กระบอกโต ผมถอดหมวกกับหูฟังไปแทนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหมวกผมผมรอเอาพรุ่งนี้ได้ แท็บ <coughs> ทีวี rig ทีวีนี่เหมือนจะเหมือนเหมือน rig ขนของอะ ช่องช่องเยอะจัด ยิงใครตายนี่คือคุณเสียแน่นอนไอ้ rig เนี่ย โหเนี่ย ถัง ถัง air filter คนนี้เขาแบกของมาหนักมากนะ น่าจะเกินห้าสิบโลอะคือวิ่งแบบพื้นสะเทือนอะผมได้ยินอย่างไกล ก็เลยโดน Rat Attack ไป วัสลิน เหลืออีกช่องเอาอะไรดี ไม่เอาอะไรแล้วละกัน ไปฮะ และจุดที่ยากที่สุด ไปออกกันดีกว่า ประเด็นคือผมตัวหนักมากเหมือนกัน กี่โลวะเนี่ย หกสิบสี่ <laughs> ต้องใช้เข็มช่วย เหลืออยู่เข็มเดียวแล้ว อันตรายซูดซูดไปเลย มีคนจับปืนอะไอเสียงเนี่ย เสียงจับปืนยิง ไม่รู้ตรงไหน <laughs> ไปฮะ ทำได้ ไปออก เดี๋ยวผมจะออกตรงนี้แหละ เอ่อ ซี บี ศูนย์หนึ่งสาม ใช้กุญแจ Factory Key ปรับ Full Auto ก่อน เข้าพื้นที่ปิด เดี๋ยวนอนดีแล้ว stamina อาจจะพอ คือตอนนี้ผมเสียงดังมากนะครับ พื้นสะเทือนอะต้องต้องไปให้เร็วที่สุดอะ หกสิบโลนี่เป็นเหตุผลที่เวลาผมเล่นแล้วผมไม่ชอบรูทน้ำหนักเยอะ ถ้าทางออกอยู่ไกล ขี้เกียจแบก เรียบร้อย ออกได้แล้วลาก่อนไก่ปู
Found an exit. It's time to extract.